สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ ผมอาจารย์แบงค์นะครับจากช่อง YouTube เดิมเนาะช่องตามผมลงทุนเนาะตอนนี้เราเปลี่ยนชื่อเข้าสู่ศักราชใหม่เราเปลี่ยนชื่อเป็นช่อง Idea Trading เพื่อเป็นการวางไอเดียในการวางแผนการเทรดสำหรับตัวทองคำหุ้นแล้วก็ ที เอฟ เอ็กซ์ เนาะส่วนตัวก็ แยกออกมาทำเป็นช่อง Idea Trading เนาะตอนนี้เนาะส่วนใครที่สนใจเนาะอยากจะเข้ามาในกลุ่ม ไลน์ คนเปิดพอร์ตเนาะสามารถที่จะคลิกลิงก์เข้ามาตามตามข้างล่างตรงนี้ได้เลยตรงนี้เนาะคลิกเข้าไปอ่าแล้วก็เราจะมี อ่าข้างล่างตรงนี้เนาะเป็น อ่า ลิงก์เนาะให้เปิดเปิดเปิดพอร์ตกับทาง XM เนาะอ่าก็จะมีกดคลิกลิงก์เข้าไปแล้วก็ใส่รหัสพันธมิตรตามนี้เนาะก็คือคลิกลิงก์เข้าไปตรงนี้นี่คลิกลิงก์เข้าไปตรงนี้เนาะ อ่าแล้วก็ใส่รหัสพันธมิตรเข้าไปเนี่ยก็คือเปิดพอร์ตจากตรงนี้ได้เลยเออนี่ปึ๊บอ่านี่ ใส่รหัสผ่านนี่ป้อนป้อนรหัสพันธมิตรก็คือใส่ตรงนี้ได้เลยเนาะแล้วก็เปิดพอร์ตเข้ามาได้อ่าส่วนใครที่เปิดพอร์ตเข้ามาแล้วอ่าใครที่เปิดพอร์ตเข้ามาแล้วแล้วก็จะขออยู่ในไลน์กลุ่มเนาะก็ทักไลน์ผมส่วนตัวเข้ามาได้เลยเนาะตรงนี้เนาะเดี๋ยวผมจะให้ทีมงานเขาอ่าเช็คอ่าเลขพอร์ตเนาะก็คือ B A E W A N G B A N K อ่ะทักไลน์ผมมาแล้วแล้วก็แจ้งเลขพอร์ตเข้ามาเนาะผมจะให้ทางทีมงานเขา ตรวจสอบเงื่อนไขอะไรแล้วก็จะแจ้งเงื่อนไขอะไรทั้งหมดให้เนาะว่าอย่างน้อยอย่างน้อยเดือนนึงเนี่ยอย่างน้อยเดือนนึงเนี่ยให้มีออเดอร์แค่หนึ่งออเดอร์ก็พอแล้วนะเพราะว่าเราจะเป็นสังคมการเทรดในการวางแผนไอเดียกันไม่ไม่ไม่เป็นอ่าเขาเรียก อ่าจะไม่ได้เป็นสัญญาณเนาะว่าเฮ้ยต้องซื้อต้องขายอะไรแบบนี้ไม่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 จำเป็นเนาะแต่จะเป็นการวางไอเดียว่าเฮ้ยเราจะเล่นไปในฝั่งทางไหนเพื่อให้เป็นไปตามแนวโน้มที่อ่าตลาดเขาเป็นอยู่ณตอนปัจจุบันหน้าหน้างานเนาะแล้วก็เราจะมีการแจ้งเตือนเป็นระยะระยะเนาะว่าเฮ้ยราคาถึงแนวต้านราคาถึงแนวรับแล้วอะไรประมาณนี้เนาะก็สำหรับคนที่ อยู่ในไลน์กลุ่มเนาะก็มันจะมีแผนให้สองรอบเนาะก็คือรอบกลางวันกับรอบเย็นอ่ะมีจากแผนรอบกลางวันก็คือผมส่งเป็นคลิปวิดีโอให้เนาะส่วนในช่อง YouTube เนี่ยจะเป็นแผนที่ delay นะเป็นแผนที่ delay ส่วนแผนรอบเย็นก็คือจะเป็นการประชุมแผนกับกลุ่มนักเรียนเนาะผมจะมีสองกลุ่มก็คือกลุ่มนักเรียนกับคนที่เปิดพอร์ตกลุ่มนักเรียนพอเราประชุมไลฟ์กันเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะไลฟ์กันทุกเย็นวันจันทร์ถึงวันพฤหัสเนาะในกลุ่มนักเรียนอ่ะแล้วก็เราจะใช้อ่าคลิปที่บันทึกจากกลุ่มไลน์นี่แหละส่งเข้าไปในกลุ่มคนเปิดพอร์ตอีกทีหนึ่งในช่วงเย็นของแต่ละวันเนาะโอเคใครสนใจเข้ามาก็สามารถทำตามเงื่อนไขเข้ามาแล้วก็ทักไลน์ผมมาได้เนาะอ่ะแล้วเจอกันนะครับขอให้โชคดีครับพี่ๆทุกท่านสวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะมาดูแผนทองคำหน้างานอัปเดตตอนนี้เนาะตอนนี้วันนี้วันจันทร์ที่สิบสองมกราคมตอนนี้เวลา สิบนาฬิกาห้านาทีเนาะโอ้โหวางไอเดียสำหรับทองคำกันหน่อยเปิดมาเช้านี้คือเปิดกระโดดปื๊ดแน่งวิ่งรวดเดียวเลยนะขึ้นไปหา target โซนบนก็คือเมื่อเมื่อจากจากของเมื่อวันศุกร์เนาะก็ใครที่ มี buy มาตอนย่อของ สิบห้า นาทียก low ตรงแถวๆสัก สี่สี่แปดสาม สี่สี่เก้าศูนย์ โซนนี้เนาะหัว พี ที ซ้ายก็ใครถือมาต่อก็เนี่ยได้ได้กำได้ อ่า ที พี ในรอบตอนเช้าเนาะส่วนตัวผมไม่มีของเนาะแล้วก็มาเล่นเด้ง sell จากข้างบน โดยมีแนวต้านเนี่ยก็คือที่ที่ที่ตีโซนไว้ให้ก็คือตรงนี้ สี่ห้าเก้าห้า มองเป็นแนวต้านสำคัญ คือแนวต้านแรกเนี่ยตอนเช้าเนี่ยเราเราดูแถวๆโซนนี้ไว้ก่อน สี่ห้าสามเจ็ด แต่เนื่องจากว่ามาเป็นอะไรฮะมาเป็นพายุเลย <laughs> มาเป็นพายุเลยจาก low เปิดกระโดดนะ มีการเปิดกระโดด gap up ขึ้นมานะ แล้วเบรกหัวซ้ายมือตรงเนี้ย ขึ้นไปจนจน อ่าขึ้นไปรวดเดียวเลย ขึ้นไปรวดเดียวเลยจาก low ที่ สี่ห้าหนึ่งสาม นะ ขึ้นไปรวดเดียวเกือบเกือบเก้าสิบ เหรียญอ่ะวิ่งไป แปดสิบเจ็ด เหรียญ แต่ความเป็นเทรนเนี่ยยังอยู่ในฝั่งของขาขึ้นที่แข็งแรงมากๆตอนนี้เนาะ เพราะนั้นการย่อลงมาของ สิบห้า นาทีหรือ ห้า นาทีเนี่ยยังไงก็เป็นการย่อเพื่อขึ้นต่อ อ่ายังไม่มีสัญญาณของการกลับตัวลงนะ เพราะฉะนั้นหาจังหวะในการย่อ buy ขึ้นไป มีเป้าหมายไกลๆเดี๋ยวมาดูแล้วกันว่ามีเป้าหมายไกลๆอยู่ประมาณโซนไหน ส่วนข่าวเดี๋ยวมาดูข่าวนิดนึงข่าวของ เอ่อเมื่อตอนเมื่อตอนเช้าตอนแปดโมงก็ได้ช็อตนี้ลงมาเนาะเออแม่งลงมารวดเดียว สามสิบ เหรียญเลยนะแม่งใช้ได้เลย ส่วนตัว ที เฟก ก็เล่นในกรอบตามที่ให้ไว้คือโซนนี้แหละเนี่ยกรอบของวันนี้เนาะ ก็เด้ง short จากแนวต้านโซนนี้ แปดสองเก้า แปดสามศูนย์ ตรงเนี้ยเพื่อหาจังหวะในการย่อลงมาถึงแนวรับโซนล่างแถวๆสัก แปดสองสาม จนถึง แปดสองสี่จุดห้า หน้างานก็ลงมาถึงเรียบร้อยแล้ว ใครที่ short มาก็ลุ้น ที พี ก็คือ ที พี ออกไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวหาจังหวะในการ ย่อ buy จากย่อ L จากแนวรับโซนล่างอีกทีหนึ่งซึ่งแถวๆโซน สี่สอง แปดสองสี่จุดห้า จนถึง แปดสองสาม เนี่ยมันคือเป้าลงของสุดซอยของ ห้า นาทีต้นรอบชุดนี้กับเป้าซิกแซกของ สิบห้า นาทีชุดนี้นะที่ แปดสองสาม เนี่ยตอนเนี้ยมา คือลงมาแย่เรียบร้อยแล้วในโซนตรงนี้เนาะส่วนกรอบ volume เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปดูกันอีกทีแล้วกันในแผนช่วงเย็นวันนี้เนาะในส่วนข่าวของทองคำวันนี้นะ ข่าวทองคำวันนี้นี่วันนี้ข่าวสำคัญไม่มีนะในฝั่งอเมริกา หลังเที่ยงคืนมีไหม หลังเที่ยงคืนมีบอสติกเนาะออกมาพูดตอนทุ่มครึ่งแล้วก็บาร์กินออกมาพูดตอนทุ่มสี่สิบห้ามีการประมูล ประมูลธนบัตรอ๋อ ไม่มีอะไร วันพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้มีอะไรไหม คออ๋อวันพรุ่งนี้มีตัวการประกาศตัวเลข ซี พี ไอ สามดาวนะ โอ้โหพรุ่งนี้ก็บิ๊กแมตช์อีกแล้วเดี๋ยวก็ตามกันดูกันต่อแล้วกันในวันพรุ่งนี้เนาะสำหรับวันนี้ไม่มีข่าวนะวันนี้ไม่มีข่าวนะทีนี้ไปดูข้อมูลในเชิงกราฟราคาหน้างานเลยตอนนี้ไปดูในภาพของ time frame ใหญ่ก่อนภาพของ time frame week เนี่ยกลายเป็นว่าโอ้โหมาด้วยแท่งเขียวยาวเลยนะแล้ว เออมีการเปิดกระโดด gap up ขึ้นมาด้วยเนี่ยไอการเปิดกระโดด gap up แบบนี้เนี่ย เรามาระวังการเป็น exhaustion gap นะ ให้ให้ระมัดระวังการเป็น exhaustion gap คือถ้ามันลงเนี่ยมันพร้อมลงแล้วการลงทีไรเนี่ยมันจะลงแรงนะ มันจะลงแรง ส่วนภาพของ time frame day เนี่ยอยู่ในฝั่งของขาขึ้นที่ชัดเจนเนาะฝั่งขาขึ้นที่ชัดเจนมากๆเลยก็มีมีมีลุ้นย่อเพื่อไปต่อแหละ และไอเดียที่เรามองกันไว้ก็คือเรามองว่าทั้งหมดเนี่ยคือการขึ้นของขาห้าเนาะนี่นี่นี่ทั้งหมดเนี่ยคือการขึ้นของขาห้าประเด็นคือเฮ้ยมันขึ้นแบบไหนนี่เด็เออเมื่อวานเนี่ยหานึกไอเดียก็พยายามไล่ไอเดียอยู่นะ ก็ยังมองมองไม่ออกว่าที่มันมันขึ้นรูปแบบไหนแต่ว่าถ้าเรามองในมุมของการยก low ของ time frame day เนี่ยยังไงมันก็ขึ้นต่ออยู่แล้วถูกไหมเอออย่างน้อยก็ขึ้นมาจน overbought ซึ่งตอนนี้เนี่ย overbought เรียบร้อยแล้ว สิ่งที่เห็นหน้างานตอนนี้ขึ้น new high ก็จริง แต่เกิดสัญญาณ bear div เกิดสัญญาณ bear div เว้ยเออมันเหมือนกับตอนไหนตอนที่มันยิง new high ช็อตเนี้ยเห็นไหมก็ bear div เหมือนกันเนี่ย bear div เหมือนกันเพราะฉะนั้นตอนนี้หน้างานก็ในเป็น bear div ของชุดย่อยเพราะฉะนั้นระมัดระวังการย่อแรงๆหนึ่งเที่ยวนะ ก็การย่อแรงหนึ่งเที่ยวก็ย่อได้ถึงเท่าไหร่ร้อยเหรียญอะ <laughs> ย่อได้ถึงร้อยเหรียญอะให้เรามาระวังว่าเฮ้ยถ้าวันนี้มัน break high เสร็จใช่ไหมถ้ามันปิดลงมาต่ำกว่าฐานคือ low ของวันนี้โอ้โหนั่นคือกลายเป็นแท่งแดงยาวทันทีเลยนะเออกลายเป็นแท่งแดงยาวทันทีเลยนะเด้งอยู่ในฝั่งของขาขึ้นที่แข็งแรงเนาะแล้วก็วันนี้ก็ทำ all time high ไปแล้วเรียบร้อย ส่วนภาพของ time frame สี่ ชั่วโมง ขึ้นมาจน overbought นี่ตอนแรกกับมันค้างการย่อของ เอช โฟร์ หนึ่งเที่ยว แต่ว่าการย่อของ เอช โฟร์ ตรงนี้เนี่ยเห็นไหมมันย่อตื้นเนาะแล้วก็มีสัญญาณของ hidden มาด้วย เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยพร้อมที่จะยิง new high ถ้าเกิดสัญญาณของการกลับตัวขึ้น ตอนนี้สัญญาณการกลับตัวลงยังไม่เกิดนะ ในภาพของ time frame สี่ ชั่วโมง ก็ลุ้นถือต่อยาวๆแหละคนที่มีของนะ ส่วนตัวผมไม่ได้มีอะไรแล้วเดี๋ยวเราหาจังหวะในการย่อ buy ที่โซนแนวรับโซนล่าง ไอเดียของชุดคลื่นที่เรามองกันไว้เรามองประมาณนี้เนาะว่าไอ้ที่ขึ้นมาทั้งหมดเนี่ยคือการขึ้นทั้งหมดเนี่ยคือการขึ้นของขาห้า wave ห้าในภาพใหญ่ และในการขึ้นของ wave ห้าในภาพใหญ่คือเรามองว่าไอ้นี่คือการขึ้นเป็นขาหนึ่งย่อขาสองอ่าแล้วก็ยิงขึ้นมาทั้งหมดเนี่ยคือขาขาสาม สาม เอ็กซ์ นะ และไอ้ย่อตรงนี้กลายเป็นว่าอะไรฮะกลายเป็นว่าย่อของขาสี่ซึ่งรูปแบบเนี่ยถ้ามันเป็น flat นะเพราะว่าชุดนี้มันเป็นซิกแซกถ้าตรงนี้เป็น flat แสดงว่าอะไรฮะแสดงว่ามันมันวิ่งย่อย่อย่อแค่เนี้ยย่อแค่เนี้ยก็คือจบสี่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นไอ้ชุดนี้คือเพิ่งเป็นจุดเริ่มต้นของขาห้าเท่านั้นเองเพิ่งเป็นจุดเริ่มต้นของขาห้าเท่านั้นเอง และจะและชุดนี้มันคืออะไรฮะมันคือ irregular failure flat เนาะก็คือขา C เนี่ย fail เออขา C อะ fail แล้วก็ยิงกลับขึ้นไปเออเนี่ยขานี้นะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราอนุมานไว้ว่าเรากำลังอยู่ในขาห้าแล้วนะ โดยมีจุดเริ่มต้นก็จะแถวโซนนี้แหละ สี่พันสี่ร้อย ยกเว้นว่า ถ้าถ้าเราอนุมานว่ามันมีอยู่สองอย่างนะก็คือห้าสี่จบตรงนี้กับสี่จบตรงนี้ แต่ถ้าสี่จบตรงนี้เนี่ยมันไม่ make sense เท่าไหร่เพราะอะไรมันจะกลายเป็นเป็น truncate zigzag เหมือนกันไอ้นี่ก็เหมือนกันกลายเป็น truncate zigzag เหมือนกันถูกไหมเออมันไม่ค่อย make sense ตรงนี้ มันไม่ค่อย make sense ตรงนี้อ่าส่วนชุดของการขึ้นต่อตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวหัวหัวขาขึ้นต้นรอบก่อนนะของสี่ชั่วโมงนะหัวขาขึ้นต้นรอบของ time frame สี่ชั่วโมงเนี่ยถ้านับจาก oversold เลยก็คือตรงนี้ ที่เจอ อาร์ เอส ไอ เนาะนี่หัวขาขึ้นอยู่ตรงนี้ปักแล้วก็ยิงขึ้นไปนี่ปักแล้วก็ยิงขึ้นไปวัดหัวขาขึ้นชุดนี้ก่อนนี่ขึ้นไปจนถึงเป้าสุดซอยเห็นไหมแล้วก็เกิดการย่อยก low ตอนนี้คือย่อยก low ของชุดหลังเพราะนั้นไอ้ชุดแรกตรงนี้เล่นจบไปแล้วเราเจอกับการย่อของ time frame สี่ชั่วโมงแล้วมีหัว bullish divergence ก็คือหัวนี้นี่หัวนี้นี่คือหัว bull di ของ เอช โฟร์ เนาะมีเป้าหมายที่เป็นแนวต้านสำคัญนะนี่เนี่ยสำคัญแหละว่าการย่อชุดนี้จะเป็นการย่อเพื่อไปต่อไปหาเป้านี้แหละ high ตรงนี้คือ สี่สี่ศูนย์สี่จุดสี่สี่ สี่สี่ศูนย์สี่จุดสี่สี่ low ตรงนี้คือ สี่สองเจ็ดสี่จุดศูนย์ห้า สี่สองเจ็ดสี่จุดศูนย์ห้านี่จุดศูนย์ห้าอ่ามีเป้าหมายถัดไปอยู่ที่ เป้าถัดไปนะ สี่หกหนึ่งห้าจุดสี่หนึ่ง สี่หกหนึ่งห้าจุดสี่หนึ่งอ่านี่เป็นเป้าหมายถัดไปอ่าของ เอช โฟร์ นะเป็นชุดขู่แล้วแหละตรงนี้จะกลายเป็นชุดขู่แล้วเป็นหัว bull di ส่วนภาพของ time frame หนึ่งชั่วโมงภาพของ time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ยเออยังไม่มีอะไรยังไม่มีสัญญาณนี่ยังไม่มีสัญญาณ bear di คือตรงนี้เนี่ยเห็นไหมมัน peak ยังไม่มีสัญญาณ bear di ในชุดย่อยเพราะฉะนั้นเฮ้ยฝั่งขึ้นอ่ะยังได้เปรียบอยู่นะแล้วโอ้โหแนว อี เอ็ม เอ นี่คือเรียงต่อเนื่องกันแบบนี้เนี่ยยังไงก็ย่อ buy ขึ้นไปก่อนยังไงก็ย่อ buy ขึ้นไปก่อนนะถ้าตรงนี้ถ้าตรงนี้นะถ้าตรงนี้คือขาหนึ่งของ wave ห้านะคือคือ C เรา C of สี่จบตรงนี้และชุดนี้ทั้งหมดคือขาหนึ่งของ wave ของ wave ห้าไอการย่อลงมาเนี่ยควรจะเล่นเป็น poly wave นะก็คือเป็น A B C อะไรประมาณนี้แต่ถ้าตรงแต่ถ้าตรงเนี้ยมันคือการขึ้นของ wave สามที่ยังไม่จบมันเล่นเป็นยังไงได้บ้างก็คือขึ้นเป็นขาหนึ่งตรงนี้อันนี้คือขึ้นเป็นขาหนึ่งย่อลงมาสองตรงนี้อ่ะไอ้ที่ขึ้นตรงนี้อาจจะเป็นสามหรือเปล่าเอออาจจะเป็นสามหรือเปล่าแล้วย่อมาสี่หรือเปล่าแล้วก็ขึ้นต่อของห้าแต่เนื่องจากว่าถ้ามันจะเป็น impulse เนี่ยไอ้นี่มันลงมาเป็น mono wave ถูกไหมและตรงนี้มันมันไม่ใช่มันไม่ใช่ดีกรีของ flat ไงพอมันไม่ใช่ดีกรีของ flat แล้วเออ มันน่าจะเป็น มันน่าจะเป็นทั้งทั้ง cycle เนี้ยน่าจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งที่ยัง ที่ยังไม่จบนะเออน่าจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งที่ยังไม่จบ หรือถ้าจบแล้วก็คืออยู่ตรงนี้แหละไอ้ชุดนี้คือการขึ้นของหนึ่งใหม่ ถามว่าถ้าจบแล้วมันมันเป็นยังไงได้บ้างนี่ก็คือ A B C ของอะไรฮะของ A of C อันนี้เป็น A B C เป็นอะไรฮะเป็น B of C และชุดตรงนี้เนี่ยตึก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 เนี่ยถ้ามันถ้าเราดูแบบนี้มันก็เหมือนไปเล่นเล่นห้าขาเรียบร้อยแล้วเนาะ เอ่ออาจจะเล่นเป็น expanding ก็ได้เออเนี่ยกลายเป็น C C of สี่ทันที พอเป็น C of สี่ต้องมาดูดีกรีระหว่างขา A ตรงนี้ ขา A ไป B อ่าแล้วก็ดูที่ C ว่ามันได้ดีกรีอย่างน้อย สามสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ หรือ สามสิบแปดจุดสอง ไหม ซึ่งเฮ้ยมันก็มาถึงนะ เห็นไหม สี่ สี่ หนึ่ง สี่ คือมันได้ดีกรีไง พอมันได้ดีกรีแล้วเนี่ยโหมันกลายเป็นว่า เอ๊ะเรากำลังเจอกับ cycle ใหม่แล้ว ซึ่งโดยไอเดียก็มองว่าเราน่าจะกำลังเจอกับคลื่นหนึ่งของ wave ห้านะ คลื่นหนึ่งของ wave ห้า อ่ะ ทีนี้ในในฝั่งของเทคนิคในฝั่งของเทคนิค ต้นรอบของ เอช วัน อยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้ นี่ปึ๊ดปึ๊ดนี่ อันนี้คือต้นรอบของ เอช วัน อ่า ทั้งหมดยังไม่มีการลงมาจิ้ม ไอ ซ์ ไอ Oversold แต่มีฟอร์มกรอบของ Oversold อยู่ตรงนี้ เห็นไหม เนี่ย ฟอร์มกรอบของ เอช วัน อยู่ตรงนี้ อ่า แล้วตรงนี้มีสัญญาณของ bullish di อ่า มีสัญญาณของ bullish di จากรอบ Sto ชุดนี้นะ แล้วก็ break high ขึ้นมาแล้ว นั้นเราวัดเป้าต้นรอบก่อนของของ เอช วัน ก็คือ low ข้างล่างตรงนี้ แหม ทีเฟกก็ แดงเหลือเกินนะ นี่ มีเป้าแนวต้านแถวๆสักสองสี่ ไอ้สี่ห้าห้าสี่ สี่ห้าห้าสี่เป้าถัดไปก็นู่นเลยสี่ห้าสี่หกสามหกอ่า แล้วก็ชุดนี้ ที่เป็นเป้าบูไดต้นรอบ สี่หกหนึ่งห้า เออสี่หกหนึ่งห้าเว้ย อ๋อก็ของ เอช โฟร์ เมื่อกี้แหละของ เอช โฟร์ เมื่อกี้แหละเดี๋ยวดูของสิบห้านาทีดิ สิบห้านาที อ๋อ H เดี๋ยวขอดู เอช วัน แนวครึ่งแท่งของของ เอช วัน เนาะนี่ มันจะมีแท่งเขียวยาวหน้างานตอนนี้ก็คือแท่งนี้ นี่แท่งนี้แท่งเขียวยาวตรงนี้ครึ่งหนึ่งของ เอช วัน คือตรงไหนนี่ สี่หกห้าสี่เอ้ยสี่ห้าหกสี่ซึ่งเมื่อกี้ก็ ที พี ออกไปแล้วเนาะแต่แถวสี่ห้าหกห้าซึ่งเพราะว่าเราได้มาแต่แถวสักสี่ห้าเก้าห้าตรงนี้ การย่อลงมา ถ้าย่อไม่หลุดโซนนี้เป็นการย่อเพื่อขึ้นต่อไปหา target โซนบนเนาะ ส่วนถ้าหลุด swing low ตอนนี้เราก็ต้องใช้ swing low นี้แหละนี่ เนี่ยตรงเนี้ยใช้เป็น swing low ของตอนนี้ ของตอนนี้นะ หลุดตรงนี้ลงมา สี่ห้าหกหนึ่งจุดห้าสี่ นี่หลุดตรงนี้ลงมาถึงมองว่ามันจะย่อลงมานะ ตอนนี้ สิบห้า นาทีก็ยังไม่ oversold เอช วัน ก็ยังไม่ oversold เออ สิบห้า นาทีก็ยังไม่ oversold เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นหลุดตรงนี้แหละลงมามองย่อ ย่อไปไหนอ่ะดู สิบห้า นาทีอีกรอบหนึ่ง จากตรงนี้ oversold สุดท้ายอยู่ตรงนี้ มีสัญญาณของ bullish div เห็นไหมเกิดการเบรกหัวนี้ขึ้นไปอ่ะมองขึ้น แล้วหัวต้นรอบของ สิบห้า นาทีก็คือตรงนี้ช็อตนี้เนาะเด้งขึ้นมาจน overbought ช็อตนี้นี่ลงมา oversold ช็อตนี้เห็นไหมเป็นการย่อตื้นและไม่มีการลงมาต่ำกว่าโซน สี่สี่สี่ห้า ตรงนี้ได้เลยอ่ะเราวัดเป้าหัวขาขึ้นก่อน ต้นรอบของ สิบห้า นาทีของของหัว bullish divergence ก็คือชุดนี้ ขึ้นไปจนเป้าสุดซอย สี่ห้าสี่สอง เมื่อเช้าแหละแถวๆ สี่ห้าสามเจ็ด สี่ห้าสี่สอง ระวังเป็นแนวต้านเนาะอ่ะแล้วก็หัว หัวนี้นี่แนวต้านก็คือเท่าไหร่ฮะ สี่ห้าสามเจ็ด นี่ สี่ห้าสามเจ็ด นู่น แล้วก็ชน สี่ห้า สี่ห้าเก้าสี่ สี่ห้าเก้าห้า ที่ระวังเป็นเป้าซิกแซก สอง หก เอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วดูดิ <laughs> ย่อมาเกือบจะถึงแนวแนวนี้ส่วนตัวนะ ผมว่ารอบรอบเนี้ย ถ้ามันหลุดตรงนี้ลงมาเนี่ย มันจะลงมาหาแถวแถวโซนนี้ นี่ มันจะลงมาหาแถวแถวสัก สี่ห้าสามเจ็ด ซึ่งเราจะใช้เป็นแนวรับของรอบกลางวันวันนี้นะ สี่ห้าสามเจ็ด ดู price action ดีๆแล้วกัน แล้วก็ดูที่ว่ามันมี bear div คือตอนนี้มันยังไม่เกิด bear div ไง พอมันยังไม่เกิด bear div ก็พอมันมีโอกาสที่มันจะขึ้นต่อไปหาเป้าหมายถัดไปเนาะ นี่ อ่ะ ดู สิบห้า นาทีมีรอบ อาร์ เอส ไอ ตรงไหนไหม ไม่มี เพราะนั้นไอ้โซนเนี้ยจะกลายเป็นแนวต้าน ข้างบนนี้นะ เป็นแนวต้าน มองว่ามันจะ overlap ถ้ามันจะขึ้นต่อ สี่หกหนึ่งห้า จนถึง สี่ สี่หกสองสาม เป็นแนวต้านของวันนี้ หลุด สี่ห้าหกหนึ่งจุดห้าสี่ มองย่อมา สี่ห้าสามเจ็ด จนถึง สี่ห้าสองเก้า เอ๊ะ สี่ห้าสามเจ็ด สี่ห้า สี่ห้าสอง กรอบแปดเหรียญ กรอบแปดเหรียญคือเท่าไหร่ เออ สี่ห้าสองเก้า นี่ สี่ห้าสองเก้า ตรงเนี้ยจะเป็นแนวรับ ส่วนข้างบนเนี่ย คือถ้าเรา sell ใช่ไหม แนว stop loss เนี่ยบอกไว้แล้วว่าประมาณ สิบ เหรียญเนาะ ประมาณ สิบถึงสิบห้า เหรียญ เพราะนั้นเรานับจากข้างบนนะ สี่หกสองสาม เราก็ต้อง stop ที่อะไรฮะ สี่หกสาม สี่หกสาม สี่หกสองสาม สี่ บวก บวกไป สิบห้า เหรียญโดยประมาณ สี่หกสามแปด เออ ใครจะเล่น sell ให้รู้ว่าต้องมี stop loss นะ เออ อ่ะ ส่วนข้างล่างนี้ชัดเจนเลยก็คือ low ที่เขาเปิดกระโดดขึ้นมานั่นแหละ นี่ แนว stop loss คือ สี่หกหนึ่งสาม ผมใช้ขอบล่างเลย สี่หกหนึ่งสามจุดสี่ห้า สี่หกหนึ่งสามจุดสี่ห้าโอเค อ่ะ นี่กรอบของวันนี้เนาะ ก็กลยุทธ์หลักหลักสำคัญเลยก็คือย่อ buy ที่แนวรับนะ ขึ้นไปหา target โซนบน อ่า นี่ กลยุทธ์รอบกันวันที่ สิบสอง นะ ย่อ buy ขึ้นไปหา target โซนบน แล้วเช็ค เอช วัน oversold นะ หลุดฐาน สี่ห้าหนึ่งสาม หมายความว่าอะไร ไอ้ที่ขึ้นมาเกือบร้อยเหรียญน่ะ มันจะปิดแดงนะ มันจะกลายเป็น exhaustion gap ทันที เพราะฉะนั้นเรามาระวังกันด้วย โอเค อ่า เดี๋ยวผม label ตัวอักษรแป๊บนึงเนาะ อ่า ตรงนี้เป็นเป้า อันนี้เป็นแนว stop loss อ่ะ ส่วน ตรงนี้เป็นเป้าขึ้น เป้าขึ้นถัดไป เป้าขึ้น ถัดไป อ๋อ เป้า เป้าขึ้นชุดขู่ เอช โฟร์ เออ เป้าขึ้น อ่า ชุดขู่ เอช โฟร์ เช็ค เช็คอะไร เช็ค bear div เช็ค bear div เอ็ม สิบห้า นะ เอ็ม สิบห้า หรือ เอช วัน น่ะ ได้หมด ส่วนตรงนี้เป็นจุดหมุนของราคาฝั่งลง อ่า แล้วก็ตรงนี้เป็นแนว key bullish แล้วก็เป็นแนว volume ด้วยนะ ไม่ใช่เป็นแนว volume เดี๋ยวเป็น เป็นแนว key bullish ของเขา อ่ะนี่ อ่า หลุดตรงนี้ลงมามองย่อพักฐานลงมาข้างล่าง ตรงนี้เป็นแนว key bullish นะ เพราะฉะนั้นเราจะใช้เป็นแนวรับสำคัญ เป็นแนว เป็นแนวหนึ่งช่วง Fibo ของเขาด้วย อ่า ส่วนถ้าหลุด สี่ห้าหนึ่งสาม ลงมาย่อ buy ก็ต้องถอยก่อนนะ เพราะมันจะกลายเป็นแท่งแดงนะ มันจะกลายเป็นแท่งแดงนะ แสดงว่าเฮ้ยไอ้ที่ ไอ้ที่ขึ้นมาทั้งหมดเนี่ย โอ้โห เป็น เป็นแค่การขึ้นมาเคลียร์เท่านั้นเอง แล้วก็จะกลับตัวลง อ่ะ นี่ภาพของ time frame สิบห้า นาที แล้วก็กรอบในแนวรับแนวต้านสำหรับรอบกลางวันวันนี้เนาะ ประมาณนี้ครับ ขอให้โชคดีครับพี่ๆทุกท่าน สวัสดีครับ